Free Fire Collection Volume 5 แพ็ก Exclusive ราคา 3,000 เพชร ไอเทมภายในแพ็คชุด Angel ก็จิ คู่หูร็อกคูน กล่องตัวละคร 2 กล่อง และแถมฟรีบัตร MRT Exclusive 1 ใบ แพ็คสุดปัง 1,000 เพชร ไอเทมภายในแพ็คหมวก Resher Helmet กล่องตัวละคร 1 กล่อง กล่องคู่หูร็อกคูน 1 กล่อง และแถมฟรีบัตร MRT Regular ล็อกอินข้ามปี 2021 ล็อกอินครบ 7 วัน รับของสุดพิเศษ วันที่ 1 ที่เรียก Airdrop 5 ชิ้น วันที่ 3 ตาล่าสังหาร 1 ชิ้น วันที่ 5 ตั๋ว Gold Royale 1 ชิ้น และวันที่ 7 จะได้รับกระเป๋านักซุ่มยิง ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม จนถึงวันที่ 5 มกราคมนี้นะครับ top up รับลมหนาว เติมครบ 299 เพชร รับไปเลย กระทะอเนกประสงค์ pan Winterland 2020 เก็บความเย็นได้ดี ตีหัวใครก็ได้ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับ การกลับมาอีกครั้งของแก๊งโจรมายาแห่งจักรวาลแอตทันบรีดร่วมกันปลดผนึกพวกเขา และออกเดินทางล่าขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกันได้ในระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 8 ธันวาคมนี้นะครับแม่ดิติโกสแกรอะไรกัน
อ๋อ ไอ้เจ้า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 ผู้โดยสารทุกท่านจงรับรู้ว่าพวกเราจะไปยิงกันตายหาข้างล่าง
เอ้ ย ใช่ <laughs> แล้ว
ไปไป
โหนสลิงไปได้นะโหนสลิงไปได้นะโทษที
อย่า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 
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ลงเอารถตรงเนี้ยแบ็คตรงแถวบ้านมาเฟียนี่แล้วก็ขี่ไปอู่เรือเนี่ย
No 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 I want ลงสิ
<laughs> อ๋อต้องการลงสิโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ได้ใช่ได้กูได้
โอ้ย นู่นนู่นนู่น เฮ้ย
เฮ้ย ไปสิรอเฮียอะไรล่ะเสียงสลิงมาแล้วโอ้โหวิ่งไปแล้วแบ็คลงซ้ายได้ลงซ้ายได้มันมาขวามันมาขวามันน่าจะอยู่โกดังแบ็คระวังด้วยนะยังไม่มีปืนอย่าเข้าไปใกล้มันมาก
เฮ้ยอยู่กระดังกระดังจริงกระดังนี่
กูว่าแล้วอุ้ย อะไร
มาดิ
โกดังมันบ้า
แม่โกดังสองตัวเลย
โกดังมันบ้าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ59 59มันจะแอคว่ะมันจะแอคอาร์ตใส่กูว่ะแบ็ค
แตกหนึ่งไปช่วยจ้ะไปจ้ะไปลงเรือไปจ้าจ้า
ว่ากับชิบะดาอะไรกันเลย เฮ้
มา
ย
ไปจ้าไป
สกิลเลยเฮ้ย
โอ้ จะได้ไม่แพ้ไม่ปล่อย
พูดอะไรวะพูดเหี้ยอะไรวะ พูดเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยสัตว์
ไอบิวเอบิวเอบิว
ก็ได้ก็ได้เนี่ย
ไอเดียวไอบิว
ไก
come on come on come on baby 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 เอบิว
ล โอเคก็ได้โอเคได้โอเค
อุ้ยคนบ้านเดียวกันตัวเนี่ยเฮ้ย
คนมาเดียวกันคนมาเดียวกันเลย
คนบ้านเดียวกัน
เอ้ยก็ตอนอะไรกันเรากันนะ
เฮ้ยไงเนี่ย เออ อย่าอย่าอย่า
พอแบ็คแม่กูจะตื่นมาด่ากูแล้ว กูพูดจริงนะไอ้สัตว์ ลูกเป็นอะไรผีเข้าเลยสัตว์วัน เหี้ยแย่เลยนะพาไปหาหมอผีเลยนะไม่เอานะ ไอ้เหี้ย
โอเค
ก็มานั่นแหละครับโอซีเดโก้
เฮ้ยโก้โก้โก้เฮ้ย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 อ๋อ
เฮ้ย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 บอลลูนบอลลูน กระโดดกระโดดลงบอลลูนแบ็คขอต่อหัวหน่อยกูจะลงบอลลูนเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทัน
ทันทันเร็ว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 เฮ้ยอยากลงว่ะเฮ้ย
แน่ เฮ้ยใช่เฮ้ยบอลลูนบอลลูนบอลลูน
เร็ว เร็วน้องชาย
เฮ้ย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 ขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้น
กระโดดบอล ไปเลยมึงไปเลย กูไปแล้วไอ้ ไป
เฮ้ยเฮ้ย
โทษทีมาโทษทีมา
เอาเว้ย
โทษทีมาของจริงว่า
ก็ทีมา
ไอ้
เฮ้ยเอาไปเลยไปเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้
ไปไปออกไปไปออกไป
แอคอาร์ตมานี่แหลงแดงนะพูดเลยกูขอเปิดมุมซ้ายดูแล้วนี่คือแหลงแดงไอ้สัตว์
นี่ เรื่องเดียว
สมองไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่บินอยากได้ภาษาอังกฤษอะพี่สอนผมหน่อย
โอ้โหกูยังขึ้นเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษมึงนะ ขอตั้งสมาธิกับการขึ้นเขาแป๊บนึงไอ้สัตว์
ขึ้นเขาภาษาอังกฤษก็ แบบว่าอย่างเงี้ย up แปลว่าขึ้นใช่ไหมพี่ up ซ้อนภูเขาทอง
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับซ่อมภูเขาไม่ได้เหี้ย
ซ้อนภูเขาทองแปลว่าขึ้นเขา
ไอ้เหี้ยคนตัดต่อกูมันยิ่งเก่งภาษาอังกฤษมันสายหัวเลย สายหัวเลยไอ้เหี้ยขึ้นดิไปที่ไหนดีวะ
up
ลืมไปหมดแล้วอ่ะ
GTR
ไอ้
ไปนี่เลนบนบัตเตอร์ไฟน่าจะฟาร์มอยู่อ่ะ
ฮะ
จริงๆ
มึงพูดอะไรนะ
ไปเลนบนมันมีคนฟาร์มอยู่ใช่ใช่
เลนบนโอเคกูลงเลนล่างแล้วกัน
ใช่ใช่
เฮ้ยเราไปเก็บไอ้นี่ดีกว่า ตรงไหนวะทิ้งตรงไหนวะนี่วะ
อ้าว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็พ่นออกมา
ว้าย ไอ้แม็
ไอ้ได้วอไม่ทันได้วอไม่ทันอันดำมันล้ำผมมันจะทำมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งออกไปจากเกิด
ก
เอาเดี๋ยว
กูไปละกูไปละ ไปละกูไปละ กูไม่อยู่เลย ตายเอาน้องชายมาฆ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราปักหลักอยู่ที่นี่แล้วกันนะ เป็นวงเกือบสุดท้ายด้วยนะครับพอดีเลยนะครับน่าจะทำให้เราเนี่ย ได้ตำแหน่งที่ดีมานะ เอาวะ
เฮ้ย
Sniper King Number One Thailand เย้
โอ้ย
Sniper King Number One Thailand จุ๊
เดี๋ยวมาดูเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอา วะเขายิงรถเราทิ้ง มึงยิงรถกูยิงมึงโอเคไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แลกกันไป
พี่ พ่อปิ้วพี่พ่อปิ้ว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  GTR โอ้ว้าว
<laughs> พี่เพิ่งจะติวตีซีอาร์มาซาน
Amazing Amazing Amazing
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับเฮ้ยมีเสียงผู้หญิงจริงว่ะแบ็ค
เอาว่ะ เฮ้ย ไม่เฮ้ยหน้าทืบตายว่ะ
คงจะสวยมากแน่ๆเลยเฮ้ยแม่งเอ้ยยิงไม่ออก
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> สัตว์
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
โอ้ว้าวโอ้ว้าวมุมนี่น่าจะสวยมากๆเลยถ้ายิงโดนนะ
ไอ ไอ อุ้ยสวยอยู่แล้วเนี่ยคนข้างหลังน่ะสวยอยู่แล้ว
บ้าบ้าไป headshot
เฮ้ยเฮ้ย
headshot แก headshot เอาวะเอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยออกเร็ว
Sniper King ปิ้งเขียด
sniper number one เอ้ยปิ้งเขียดอุ้ยไปกินเขียดกันไม่รู้ป่ะป่ะ
Sniper King ปิ้งเขียด <laughs> โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว
โอ้ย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 เอา
โอ้ว้าวโอ้ว้าว Sniper King ปิ้งเขียด
วะ เอาวะ เอาวะ
เมื่อไหร่จะปิ้งกบว่าจะกินกบแล้ว
ไอ้ sniper number one ของประเทศโลเกต
ว้าวว้าวว้าวไอตัวนี้เอ้ยแตกแล้วแตกแล้วไม่มีคนชุบเอาว่ะสองตัวสุดท้ายอยู่ตรงเนี้ยสองตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้
อ้าว เอาเถอะจ้า
โดนระเบิดกูแน่นอนเอ้ยไม่มีระเบิดมีแต่มีแฟตแต่มีแฟต
เอาวะ แต่มีแฟต เตรียมปลา
ใช่แล้ว
ใช่เอาปลาขอปลาฉลามโอเคปะขอปลาฉลาม พี่โน่ไปย้อนไปย้อนไปหนึ่งย้อนไปสองย้อนไปตู
Sniper King ปิ้งเขียด เฮ้ย
มแตกเฮ้ยแฟตทำให้คนตาย
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เรามาดู sniper number one กันนะครับเอาละ
เอา วะ
ครับ
Sniper King ปิ้งเขียดว้าว
เอาละครับตอนนี้เขาก็กำลังจะแบบว่าไปข้างหน้านะครับตอนนี้เขาเห็นศัตรูหนึ่งคนยิงไปแล้ว
บ๊อบะ บ๊อบะ
165 damage โบบะโบบะ
บ๊อบะ บ๊อบะ บ๊อบะเอาวะเอาวะ
โบบะ โบบะ
มีก้อนหินครับโทษที
เออเอาอีก
เอาวะเอาวะ
เอาอีก
ลากหัวนั่นละกัน
ลากหัวไอ้ sniper ลากหัวว่ะ
<laughs> ดึงหัวนั่นละกันเผื่อมันขึ้น
ไอ้เราตอนนี้นะครับเขาเล็งอยู่เฮ้ยมีคนเข้ามาระเบิด
เฮ้ย ระเบิดมา
Bomber King Bomber King มาไม่โดนไม่โดนนะครับก็ทำอะไร Sniper King ของเราคนนี้ไม่ได้นะครับแบบว่าเขาก็แบบตอนนี้เขากำลังจะเล็งอยู่แล้วศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับเขาแบบว่าใส่ลูกกระสุนในลูกกระสุนบนซ้ายบนขวามีระเบิด
โทษทีว่ะ เฮ้ย
มา อันนี้มีระเบิดมาตุ้มแล้วพี่วินแกแบบว่าแกอยู่ตรงนี้แล้วแกยิงเฮ้ยยิงไป 165 ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองครับ
บ้าบ้า โทษทีว่ะ โทษทีว่ะสมกับเป็น Sniper King แห่งประเทศไทยจริงๆ
โอ้ยแม่งเลยโอ้ยไม่โดนหัวไม่โดนหัวอย่าพูดอย่าพูดตอนนี้เขากำลังจะชัดเขากำลังจะชัดนะครับตอนนี้เราเขาก็ตอนนี้
เอาว่ะ ทำเป็นช้าแต่เป็นช้าแต่กลับมาทำเป็นช้าแต่กลับมา
เฮ้ย ทำไมเขาไม่มีอวอไม่มีอวอตอนนี้ระเบิดอุ้ยตรงนั้นเขาเลยระเบิดมากเขาเลยระเบิดมากตอนนี้พี่วินของเราได้อยู่นอกวงแล้วพี่วินแปลว่าขึ้นมาขึ้นมาเขามาทางซ้ายทางซ้ายยิงตุ้ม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 
บ้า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  ว้า ตายก็ทรมานเลย เขาไม่รักแล้วทำไงดีครับ เขาไม่รักก็นอนชักเผาเด็ก เขาไม่รักก็ชักเผาเด็กน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โทษทีว่า
ไหนๆก็มีที่นอนละนอนได้กว่าวะ
เอาวะแม่งศพตัวตุ้มศพตัว
ผมบอกเลย
โทษทีนะ
หมายังไม่เอาอะ
มายังไม่คาบอ่ะโทษที ตรูรูตูตรู ชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบว่าชอบว่าชอบว่าไปวะ
ตรูตรูตรู
ตู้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 
โอเคน้องชายตรู
เดี๋ยวพี่เอ้ยผมชื่อวิทย์พี่ชื่อตู่
โอเค ว่าไงวิทย์
โอเค
น้องวิทย์
ว่าไงตู่ ว่าไงตู่
ทำเป็นเล่นไปได้ทำเป็นเล่นไปได้ ทำเป็นเล่นไปได้
ตู้ตู้ตู้
ตรุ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 
ตู้ตู้ตู้
สนุกจริงๆจะได้ stream วันสุดท้ายแล้ว
ใจเย็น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 
ตรุตรุตรุ <laughs> อยากชอบเลยสัตว์ <laughs> จอดรถไว้
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มชีด
ไปวิทย์ขึ้นมา
โอเคโอเคตูไอตูไว้เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยมีคนเฮ้ยเหี้ยอะไรกูเนี่ยแบงค์มีคนใจเย็นๆรอก่อน
มาแล้ว พี่ผมได้เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยลงมา เจ็บ อุ้ยลงมาแล้ว
เฮ้ย
แบงค์ข้างล่างแบงค์ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
มาเลยขึ้นมาขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นอยู่ เฮ้ยอยู่ข้างล่างนั่นนะแบงค์
ก็มาดิไปแค่นั้นแหละ
ว้าย
วาย
เฮ้ยมันขโมยรถไอ้สัส
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งซีเจขโมยรถ <laughs> ซีเจไม่ขโมยรถกู
ดีเจ
คลิปนี้เราจะไปจริงป่าวะ
เอ้าชื่อที่เราใส่มาเองเขาใครจะคิดอะไรก็คิดไป
อะไรซื้อซ้ำกันไม่ได้หรือวะโทษที
อันนี้ เออ
โอ้ซื้อ
ใช่ใช่
เอาดีเบา
ใช่อันนี้เป็นชื่อที่พวกผมฝันนะครับฝันแล้วก็แบบว่าพี่เล่าดิพี่เล่าให้ฟังดิเราฝันยังไงถึงได้ชื่อนี้มาตัวขี้แล้ว
เอาแล้วโยนขี้มาให้กูแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเล่ายังไงดีแหละไอ้เหี้ย โยนเหี้ยอะไรให้กูเนี่ยไอ้สัตว์วันนั้นเราอยู่ในวงเล่ากันเว้ยเราก็นั่งเป๊กเลยเหี้ยเป๊กกันเลยแบบ
อ่ะ
กึ๊บ อะไรเนี้ยมันบรรยากาศประมาณเนี้ย
ใช่แล้วก็เมาแล้วก็นอนหลับนะ
นั่งเล่าเรื่อ งผีตู้กับผีวิทย์
เออ เอาดิ
แต่หาแต่หกไปแล้ว
เอ้ยเอา
เอาวะยิ่งพูดยิ่งเข้าใกล้วะใกล้คุกอะ
ไอ้ว่าตอนนั้นน่ะไอ ประเทศแห่งความฝันของผมอะพี่ มันไอ้อ้าวไอ้เราอยู่
ตาย กูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้อะไรวะ
กูไปแล้ว
มาบอกว่าหยุดเล่าดิหยุดเล่าดิ
ตาย หยุดเล่าดิหยุดเล่าสิ ไอ้เหี้ยมงคลชิบหายเลยเรื่องอีเด็กเหี้ยดิ
ไงไม่น่าเล่าเลยเด็กเหี้ยเลย
ทำไมอัปมงคลขนาดนี้ตายเลยไอ้เหี้ย
ไง
ทหารมา
แม่งเอ้ย
กูไปแล้ว
แม่งเอ้ย ถ้ามันไม่มาหยุดอะผมบอกเลยมีแบบยันตอนจบอะ